สามร้อยใช่ไหมสามร้อยไม้เหลืออยู่ห้าไม้ ไม้ละสิบบาทคำนวณเอาค่ะว่าขายได้มือละจักบาท อันนี้ก็ประมาณเป็นร้อยค่ะ เพราะว่าเบิ้งตะซึ่งเอาเต็มซึ่งนะคะเต็มซึ่งนี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นร้านขายไข่เขาไข่เขาเด้อไส้กรอกหมู ใส่ข้าวใส่วุ้นเส้นนะคะ ไข่เขาไข่ตู
เพิ่นเอาหมดแล้วบ่จ้ะ
พอดีแม่ก็ ว่างตอนนี้นะคะ แม่ขายโจ๊กเสร็จแล้วก็เลยมา ขายร้านนี้หน่อย จะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วหกโมงกว่าๆแล้ว ขายเหมือนมือแล้วจักไหม จักร้อย นั่นแหละค่ะ
สองร้อยสามร้อยนะครับ
สองร้อยสามร้อยไม้นะคะแล้วว่ากล้าบอกหลายแล้วยานภาษีมาเก็บ <laughs> ว่ายานแล้วได้เสียภาษี มันบอกว่าขายดีสิได้เสียภาษีจ้ะ โอเค ตลาดนัดนาดีร้านไส้กรอก
ตอนนี้ร้านข้างๆปิดร้านไปเยอะแล้วนะคะ ก็จะลองดูค่ะอีกสามนาทีนะคะ จะหมดไหมนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่แบบว่าลูกค้าเริ่มหมดแล้ว แต่ว่าร้านก็ยังมีลูกค้ามาทยอยซื้อของเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้ขายดีค่ะ ไส้กรอกก็จะหมดวันละสองร้อยสามร้อยไม้ ถ้าเหลือก็เป็นบางวันค่ะ บางวันที่ฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ แม่ก็จะถ่ายดู บรรยากาศ ของลูกค้าที่มาซื้อของนะคะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ไข่ข้าวไม้ละยี่สิบค่ะ
มายืนในไก่มันหนาวมื้อนี้ต้องมายืนในไก่เตาเฮา ไส้กรอกวุ้นเส้นสิบบาท ไข่ข้าวยี่สิบบาท เดี๋ยวเราขายยังอีกบูหมดแล้วนี่
อันขาหมูพะโล้ขาหมูค่ะ
ขาหมูพะโล้ก็หมดแล้วขายดีมากๆ
หมดแล้วค่ะ เอาสี่สิบบ่แม่โจ เอ้ยเงินกูคือหายากเนาะ
แม่ชูกะขายโจกแล้วจังมีเวลามา ถ่ายค่ะ มาถ่ายตอนเพิ่นสิหมดนี่ล่ะ
ขายได้เรื่อยๆค่ะ ใส่ถุงอีกแล้ว จ้า ไส้กรอกหมูเหลือห้าไม้ค่ะ เวลาย่างก็ต้องพลิกไปพลิกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ต้องคอยดูไฟด้วย ไข่ข้าวเหลือห้าไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงผักกับพริกนะคะ เอาไว้แถมในไส้กรอกค่ะ
มืด
บาท
ไม้ละสิบบาทจ้า
กล่องยังแน่ มีน้ำหมูค่ะวุ้นเส้นหมดแล้ว
แต่พ่อได้กินกับข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวขายนำบ่ครับ
บ่มีค่ะ เดี๋ยวเขาไปซื้อเอาเอาจากใหม่
เอาจักไม้
สี่ไม้
สี่ใบ
เอาจะคนละกิน
มีห้าไม้พอดี เอาไหมห้าไม้
เดี๋ยว
โอเคอุ้ยหมดปิดจ็อบ
ไม้หนึ่งจะแถมค่ะ
ปิดยอด
ที่ใหม่แถมแล้วใหม่หนึ่งค่ะที่ใหม่
ห้าไม้สี่สิบบาท เจ้าทำมาซื้อย่ำจังสีเด้อเจ้าสิได้แถม <laughs> เบาเล่นเบาเซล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 
เริ่มตั้งแต่ชั่วโมงครับนี่ผมบ่เคยมาตลาดนี้เจอ
ตลาดนี้นะคะ ประมาณบ่ายสองก็เริ่มมีคนเดินแล้วค่ะ
ครับโอ้ยผมก็มา ผมก็มาตัวสิมาฮอดสี่โมงกว่า
ใครแวะผ่านไปผ่านมา แถวตลาดนาดีอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทุกวันอาทิตย์จะมีไข่ข้าวไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้น ไข่ข้าวที่ตลาดนัดนาดีค่ะ ร้านนี้อร่อยอร่อยค่ะ อยู่ติดกับ ร้านขายขนมครกค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่องตามใจแม่แชนแนลด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ